วัดดอนทรายสุวรรณรัฐราษฎร์อุปถัมภ์
น้ำแข็งทำไมมาโรงเรียนเช้าจังล่ะ
ก็พ่อเราสิ มีงานด่วนแต่เช้าเลย
ไม่เป็นไรเข้าห้องเรียนกันเถอะ 30 บาท
บาท อันนี้คือตัวอย่างเล็กๆ น้อยๆที่เราจะเรียนเรื่องการออมเงินนะคะ
เย้เรียนเสร็จแล้วเพื่อนๆไปเล่น TikTok กันไหม ไปสิ น้ำแข็งเธอต้องไปกับเราด้วยนะ
ก็ได้ ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลลูก วันนี้พ่อไปรับช้าหน่อยนะ พ่อติดธุระแป๊บนึง หนูเล่นกับเพื่อนไปก่อนนะลูก
อีกแล้วเหรอพ่อ
อ้าวน้ำแข็ง เนี่ยเราถ่าย TikTok เสร็จแล้วแล้วพ่อเธอยังไม่มารับอีกเหรอ
อ๋อเปล่าหรอกพอดีพ่อเราติดธุระน่ะมารับเราช้าหน่อย
แม่เราก็ยังไม่มารับเหมือนกันเลยอะ เออนั่นไงรถแม่เราไปกันเถอะ สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่
สวัสดีค่ะ
กลับด้วยนะ พอดีว่าพ่อขอมารับช้าค่ะ
ค่ะ
ค่ะคุณพ่อคุณแม่
สวัสดีค่ะ ขึ้นเลยค่ะ เปิดประตูขึ้นข้างหลังเลยค่ะ
รถเลยค่ะ
โอเค ปิดประตู โอเค ไปค่ะ
คุณแม่คะทำอะไรกินคะ
ค่ะวันนี้คุณแม่ทำเมนู หัวไชโป๊ผัดไข่ค่ะ
ทำเยอะๆเลยนะคะ เดี๋ยวหนูเป็นลูกมือเอง
ได้เลยค่ะ
หอมมากเลยครับ แม่ต้องการลูกมือเพิ่มไหมครับเชฟ
ต้องการค่ะ อยากได้คนชิมอยู่พอดีเลยค่ะ
มาเลยครับ งานถนัดเลยชิม
อื
แค่กลิ่นก็หอมแล้วลูก
หอมไหมคะ
หอมครับ
นี่ค่ะ ระวังร้อนค่ะ นี่ค่ะ อร่อยไหมคะ
อร่อยมากๆเลยครับ
อืม
มื้อนี้ต้องอร่อยมากไปลูกเดี๋ยวเราไปรอแม่ที่โต๊ะอาหารเดี๋ยว
รอเลยนะคะคุณแม่
กลับไปเสิร์ฟไปเลย
ค่ะ
เป็นไงบ้างลูกเรียนวันนี้ เป็นไงบ้าง
สนุกค่ะ
แล้วล่ะ
ก็สนุกเหมือนกัน
แล้วหิวหรือยัง
หิวแล้วค่ะ
หิวแล้วเดี๋ยวรอคุณแม่ก่อนอ่ะคุณแม่มาฟรีเลย
มาแล้วค่ะ นี่ค่ะ เมนูหัวไชโป๊ผัดไข่ค่ะ ของดีร่ำดีเลยนะคะ
อร่อยที่สุดแถวนี้แล้ว
อืมอร่อยมากเลยค่ะ
คุณแม่ลองสูตรฝีมือเลยนะคะ
หนูไม่เคยกินอะไรเลยเท่านี้มาก่อนพ่อหนูเคยซื้อแต่ข้าวแกงถุงในตลาดมาให้หนูกินค่ะ
งั้นต้องทานเยอะๆเลยนะคะวันนี้
เนี่ยน้ำแข็งพันหัวไชโป๊ะของโปรดบ้านเราเลยนะ แม่คะนี่จานที่อยู่บนโต๊ะค่ะ
ค่ะ
แม่คะทำผัดหัวไชโป๊ให้พ่อน้ำแข็งได้ไหมคะ
ได้ค่ะคุณแม่ทำให้นะคะลูกรอก่อนนะคะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
ฮัลโหลค่ะ
พ่อมารับแล้วนะลูกหน้าบ้าน
หนูกำลังออกไปค่ะ กุ้งนางเราไปก่อนนะ พ่อเรามารับแล้ว คุณพ่อสวัสดีค่ะ คุณแม่สวัสดีค่ะ
น้ำแข็ง อ่านี่พ่อเธอเพิ่งกลับอ่ะคงยังไม่ได้กินอะไรแน่ๆเลย
ขอบคุณนะ
โหเตรียมข้าวอะไรไว้ให้พ่อเนี่ย ไหนดูซิ โอ้โหหอมจังเลย หืมไหนพ่อลองชิมซิ
บ้านเพื่อนเขาทำอาหารกันด้วย พ่อลองกินดูสิ มันน่าจะอร่อยกว่าข้าวแกงนะว่าไหม
อืมอร่อยนะ เดี๋ยวเราทำกินกันบ้างพรุ่งนี้เนาะ
ค่ะ
ว่าไหม